สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS 21 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก โฉมหน้าผู้ชนะเกมกำจัดจุดอ่อนในปี 2545 ปัจจุบันเขาคือนักร้องคนนี้ เชื่อว่าเพลงนี้ร้องขึ้นมาได้เกือบค่อนประเทศสำหรับเพลงฮิตคนใจง่ายของนักร้องหนุ่มไอซ์ ศรัณยูวินัยพานิชที่ทำให้ดังพลุแตกมีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานของไอซ์ ศรัณยูกัน เป็นภาพที่เจ้าตัวเป็นนิสิตปีหนึ่งศิลปกรรมศาสตร์ มสว และยังเป็นผู้ชนะเกมกำจัดจุดอ่อนเมื่อปี 2545 อีกด้วย ภาพนี้หนุ่มไอซ์ยังบอกด้วยว่า เพื่อนไปเล่นเกมได้ค่าเทอมพอเรียนจบ 4 ปีเลยทีเดียว แถมเป็นช่วงแคสงานโฆษณา 100 ตัวได้ 1 ตัว เพื่อนพาไปแคสรายการได้เฉยเลยครับ ก่อนประกวดร้องเพลงความทรงจำที่งดงาม อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ